ลูกเราคนนี้ไม่เสียคนเลยเป็นอันขาด หลักแหลมมั่นคงมาก ควรดีใจได้เป็นแท้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิต ทรงสนพระทัยและโปรดการดนตรีเป็นที่สุด สามารถทรงดนตรีไทยเข้าวงมโหรีได้ตั้งแต่ทรงพระเยาว์เพียง10 พรรษา และต่อมาก็ทรงฝึกฝนจนสามารถทรงดนตรีได้เกือบทุกเครื่องมือ ส่วนดนตรีสากลนั้น ทรงใช้เวลาว่างจากการศึกษาวิชาทหาร ณ ประเทศเยอรมนี ศึกษาทางดนตรีสากลจนทรงเล่นเปียโนและทรงประพันธ์เรียบเรียงเพลงในทำนองสากลได้เป็นอย่างดี เมื่อพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกรมทหารเรือ และเสนาบดีกระทรวงทหารเรือนั้น ได้ทรงสนพระทัยกองแตรวงทหารเรือ ทรงให้การสนับสนุนและการเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ทรงหมั่นมาฟังการฝึกซ้อมของกองแตรเสมอ บางครั้งก็ทรงฝึกฝนด้วยพระองค์เอง ทรงกำหนดหลักสูตรวิชาการแตร และทรงแต่งเพลงไทย เขียนลงบนโน้ตสากล ประทานให้ทหารแตรเป่าหลายเพลง ผลงานทั้งเพลงไทยและสากลที่ทรงประพันธ์ไว้มีรวมไม่น้อยกว่า 73 เพลง ทรงเป็นคนไทยคนแรกที่แต่งเพลงไทยด้วยโน้ตสากลได้ พระองค์ทรงดัดแปลงประสานเสียงเพลงมหาฤกษ์ในทางดนตรีไทยมาเป็นแบบดนตรีสากล พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถรอบรู้ทั้งด้านทฤษฎีและระเบียบแบบแผนของเพลงไทยเป็นอย่างดี มากไปกว่านั้น พระองค์ทรงเป็นนักสร้างสรรค์โดยการนำบทกลอนในวรรณคดีมาเป็นคำร้องเพลงไทยได้อย่างเหมาะเจาะยิ่ง ทรงได้รับสมญานามว่าบิดาเพลงไทยเดิม ว่าถึงดนตรีเพลงเก่าแล้ว ใจยังสนุกอยู่มาก แต่กายทรุดโทรมลงเป็นขั้นใหญ่ เนื่องจากการเจ็บหนที่แล้วมานี้ ชื่อว่าชราภาพเข้าครอบงำเต็มภูมิแล้ว รู้สึกว่าจะไม่ยืดเยื้อไปช้านานนักแล้ว จะได้ช่วยกันไปอีกไม่กี่ปี ทั้งนี้เป็นอนิจจัง ไม่มีความวิตกกังวลอย่างใดเลย พระปรีชามากล้นพรรณนา พระกรุณาสุดจะหาเปรียบได้ พระเมตตาทั่วหล้าผองไทย พระนามนี้ขอเทิดไว้ในแผ่นดิน